ครับสวัสดีครับวันนี้เราพบกับพีทัดยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมากับรถสไตล์ครอบครัวนะครับเป็นรถ HR-V นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 1.8 เป็นตัว EL บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสีสวยสีเดิมนะครับเดิมโรงงานไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะครับตัวนี้มีไฟลูกแก้วอยู่ด้านในนะครับมีไฟชุดไฟตัดหมอกมาครบแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันก่อนนะครับ ทางด้านข้างคันนี้นะครับ คันนี้นะครับรัดยาง 21555 เป็นขอบ 17 แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางเป็นยางปี 21 นะครับยังใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวพาดูทางด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังคันนี้นะครับมีเป็นชุดสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็มีตัวกล้องถอยครับผม มีชุดกล้องถอย1ตำแหน่ง ภายในเก็บของได้กว้างมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ข้างล่างครับเป็นพวกแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินได้แล้วก็เบาะนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ เผื่อลูกค้าวางของได้เยอะมากนะครับคันนี้จะเก็บเรียบไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ ใส่ของได้เยอะมากครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับคันนี้พิเศษมาหน่อยนะครับมีจุดซันรูฟมาให้นะครับ สามารถปรับได้ประมาณ2ระดับนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ภายในนะครับจุดหน้าพวงมาลัยคนขับนะครับมีมัลติฟังก์ชันให้เปิดเสียงปิดเสียงนะครับรับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็หน้าจอนะครับ ชุดเรือนไมล์ตัวนี้บอกว่าดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับมีจุดบอกความเร็วนะครับบอกตำแหน่งเกียร์ให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้อยู่ประมาณ5 speed นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผมสามารถล็อกเบรกมือไฟฟ้าได้ จอ LED นะครับจะ ชุดกล้องมองหลังนะครับมีสามารถเสียบHDMI ได้ชุด A เป็น A ออโต้ครับผมบอกเลยว่าเย็นสบายทุกที่นั่งครับเครื่องเสียงให้มารอบคันนะครับ เจ๊เก็บของนะครับชุดวางแก้วคันนี้มีทุกจุดเลยนะครับ มา เบาะครับผมเบาะคันนี้เป็นชุดเบาะหนังนะครับมาทรงสปอร์ตดูแลง่ายนะครับเบาะหนังยังสวยอยู่เลยนะครับ มาดูความปลอดภัยกันนะครับชุดความปลอดภัยของคันนี้นะครับบอกเลยว่าเราให้ชุดแอร์แบ็กมารอบคันเลยนะครับชุดด้านหน้าชุดด้านข้างนะครับ มีทุกตำแหน่งนะครับถึงทางด้านหลังเลยบอกเลยว่าให้ความปลอดภัยมาเยอะมากๆนะครับสำหรับคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Honda HR-V นะครับเป็นเครื่อง 1.8 บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับคันนี้ เป็นตัว EL เกียร์ออโต้ครับผม หรือลูกค้าสนใจนะครับ เข้ามาติดต่อดูภายในหรือว่าติดต่อทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้นะครับลูกค้าถ้าเกิดว่าคนไหนเครดิตดีบอกเลยว่าได้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะครับ หรือสนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามครับผมเบอร์ 061 ครับ 254 3660 เซลล์พีติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนครับ